วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นนะจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับนะมีเรื่องราวนะทั้งในด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับบางทีก็มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะก็มาเกี่ยวข้องด้วยนี่คือรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็อย่าลืมเลยนะครับที่จะเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเลยนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิธีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้เรื่องราวของ Open Source ครับคุณผู้ฟังนะในแวดวงของเทคโนโลยีนะครับในแวดวงของคอมพิวเตอร์เนี่ยเราน่าจะคุ้นเคยหรือเคยได้ยินกับคำว่า Open Source นะแล้ว Open Source เนี่ยสำคัญอย่างไรซอฟต์แวร์ที่เปิดให้ทุกคนร่วมพัฒนาและนำไปใช้ด้วยอ้าวเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับมีเรื่องราวนะของ การลดนะครับลดภาวะโลกร้อนนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าปี 2567 นะครับตั้งเป้าหมายเนี่ยลดจุดความร้อนอำเภอกัลยาณิวัฒนาครับนะให้ได้เนี่ย 50% นะคุณผู้ฟังนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมีวิธีการอย่างไรนะครับติดตามกันได้ในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของนักวิจัยพัฒนามือหุ่นยนต์แบบ3มิตินะที่มีทั้งกระดูกและเส้นเอ็นเป็นครั้งแรกโอ้ไม่น่าเชื่อนะหุ่นยนต์มีทั้งกระดูกมีทั้งเส้นเอ็นด้วยนะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยดีนี้ก้าวล้ำกันไปเยอะทีเดียวเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกแต่ช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
ช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันก็สัปดาห์ละ2ตอนเลยนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เข้าเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้นะครับเรื่องราวของ Open Source อย่างที่ได้เกริ่นไว้ต้นรายการนะครับว่า ได้ทิ้งคำถามว่า Open Source เนี่ยจริงๆแล้วมันสำคัญอย่างไรนะซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่เปิดให้ทุกคน นะครับร่วมพัฒนาแล้วก็นำไปใช้นะในโลกที่อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนโลกนะครับและเกิดบริษัทซอฟต์แวร์มากมายแต่นักพัฒนาจำนวนมากครับที่อาจไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะกำลังร่วมกันพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Open Source นะครับเพื่อให้ก็สามารถนำไปใช้ได้ฟรีครับซอฟต์แวร์หรือวิธีการคิดของคอมพิวเตอร์นะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมอื่นๆคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับที่ใดนะที่ใดที่มีคอมพิวเตอร์ชิปประมวลผลหรือไมโครโปรเซสเซอร์เนี่ยที่นั่นล้วนมีวิธีการคิดเบื้องหลังที่ทำให้ระบบนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพผู้ที่ออกแบบวิธีการคิดนะครับให้กับวงจรไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะเรียกว่าวิศวกรซอฟต์แวร์นะฮะซึ่งก็แบ่งได้หลากหลายรูปแบบนะครับตามความเชี่ยวชาญหรืออุตสาหกรรมที่ตัวเองอยู่นะอย่างเช่นผู้ออกแบบการทำงานเว็บไซต์ผู้ออกแบบการทำงานของโปรแกรมคำนวณทางวิศวกรรมหรือผู้ออกแบบระบบปฏิบัติการแต่หากจะให้ วิศวกรซอฟต์แวร์ทุกคนนะฮะออกแบบกระบวนการคิดให้กับคอมพิวเตอร์ในทุกขั้นตอนเลยนะเนี่ยคงเป็นสิ่งที่ยากมากนะฮะในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์จึงมีการหยิบยืมเอาโค้ดคอมพิวเตอร์มาจากแหล่งอื่นๆทั้งในลักษณะของการซื้อขายใบอนุญาตนะก็คือ license นี่เองนะก็จะคุ้นๆกันนะฮะหรือการใช้งาน source code ที่เปิดให้สามารถนำไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับที่เรียกว่า Open Source นั่นเอง Open Source นะคืออะไรก็คือ source code หรือซอฟต์แวร์นะครับที่อนุญาตให้ทุกคนเนี่ยนำไปใช้ได้ฟรีโดยอาจมีข้อตกลงแตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่นสามารถนำไปใช้ได้นะแต่ห้ามนะห้ามนำไปขายต่อหรือสามารถนำไปทำกำไรได้แต่ต้องมีการกลับมาช่วยปรับปรุงพัฒนา source code ต้นฉบับให้ดีขึ้นด้วย Open Source นั้นนะครับแทบจะอยู่ในทุกซอฟต์แวร์ที่นะคุณผู้ฟังอาจจะใช้กันนะอย่างเช่นระบบปฏิบัติการกลุ่ม Linux นะคุณนะ Linux เนี่ยที่เปิดให้ทุกคนมาร่วมพัฒนาและมีการนำ source code บางส่วนไปใช้งานเป็นรากของระบบปฏิบัติการอื่นๆนะครับหรือโปรแกรม WordPress นะคุ้นๆนะเป็นระบบเว็บไซต์ที่สามารถให้ใครสามารถโหลดไปใช้และติดตั้งบนคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ได้ฟรีโดยผู้คนที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาซอฟต์แวร์เหล่านี้ก็คือกลุ่มชุมชนนักพัฒนาจากทั่วโลกเลยนะครับ Open Source อาจเป็นซอฟต์แวร์ในรูปแบบใดก็ได้นะฮะอาจจะเป็นโปรแกรมที่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยนะครับอย่างเช่นโปรแกรมแต่งภาพหรือเว็บเบราว์เซอร์หรืออาจเป็นส่วนประกอบของการนำไปสร้างซอฟต์แวร์อื่นๆชุมชนนักพัฒนานะอาจใช้งานเครื่องมือที่เรียกว่า Version Control อย่าง GitHub นะที่ช่วยให้ทุกคนสามารถพูดคุยสื่อสารและช่วยกันปรับปรุงซอฟต์แวร์ได้นะครับอย่างเช่นโครงการ Supabase นะ Supabase เนี่ยนะที่เป็นซอฟต์แวร์หลังบ้านนะครับในการจัดการกับเซิร์ฟเวอร์ฐานข้อมูลและไฟล์สำหรับการให้บริการเว็บไซต์มีจำนวนของผู้ร่วมพัฒนามากกว่า 900 คนด้วยกันนะครับนอกจากนี้ยังมีโครงการอีกมากมายที่เติบโตนะจากชุมชนนักพัฒนาที่สามารถนะครับ ที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาได้ดีไม่แพ้บริษัทซอฟต์แวร์ใหญ่ๆด้วยโจทย์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังนะ ซึ่งมองได้ว่าวัฒนธรรม Open Source นั้นไม่ใช่แค่การมาร่วมกันทำซอฟต์แวร์นะครับแต่คือการเห็นความสำคัญของการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมโดยอาศัยความหลากหลายและความคิดสร้างสรรค์นะเดี๋ยวนี้เรื่องราวของ นะครับซอฟต์แวร์ประเภท Open Source เดี๋ยวนี้ก็ออกมาเยอะมากขึ้นนะครับทำอะไรต่อมีอะไรได้นะครับหลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียวแล้วก็ Open Source จะดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถพัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับนะแม้ว่าบาง Open Source เนี่ย เอาไปใช้ได้นะแต่ว่าห้ามไปขายต่ออะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะพัฒนานะครับไปในรูปแบบเวอร์ชันที่ดีขึ้นนึกถึงแอปพลิเคชันเลยเนาะในโทรศัพท์มือถือพวกสมาร์ทโฟนเนี่ยนะหรือแท็บเล็ตต่างๆก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีการพัฒนาอัปเดตนะ 1.0 ไปเป็น 1.1 1.1.1 อะไรเงี้ยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ Open Source ก็แบบลักษณะเดียวกับการพัฒนาแอปพลิเคชันเลยมีการอัปเดตกันอยู่ตลอดอย่างนี้นะครับนะสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีเนาะก็จะมีพวกซอฟต์แวร์นะครับพวกตระกูล Microsoft ทั้งหลายเลยนะ ฮะก็จะเป็นลักษณะที่เป็นลิขสิทธิ์อย่างแน่ชัดนะครับแล้วในช่วงพักหลังมาประมาณ 20 ปีหลังมาเนี่ยก็จะเริ่มมีโปรแกรมพวก Open Source เนี่ยแหละนะครับที่นะคนเราคนธรรมดานะครับที่มีความรู้ในเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมเนี่ยสามารถนำไปนะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาได้นะครับนะเรานึกภาพไม่ออกว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะมีอะไรที่ล้ำกว่านี้อีกนะครับคงต้องติดตามกันอย่างรู้เท่าทันเลยนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของ Open Source สำคัญอย่างไรนะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสำคัญอย่างไรนะเป็นซอฟต์แวร์ที่เปิดให้ทุกคนเนี่ยอาจจะเป็นคุณผู้ฟังเองก็ได้นะ ไปร่วมพัฒนาแล้วก็นำไปใช้ได้ด้วยนะครับนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวนะของการตั้งเป้าหมายลดจุดความร้อนนะครับที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะถ้าจะไม่ผิดอำเภอนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าตั้งเป้าหมายลดจุดความร้อนอำเภอกัลยาณิวัฒนาเนี่ย ให้ได้ 50% ในปีนี้ครับปี 2567 เขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันต่อกับช่วงวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการนะมีคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารวิทยาสถานีวิทยุออนไลน์นะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับทั้งทาง Facebook Fanpage นะพิมพ์ว่า RMUTP Live เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรือง่ายกว่านั้นคุณผู้ฟังครับฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทั้งคำติชมคำแนะนำอยากให้นำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้สะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญเลยครับคุณผู้ฟังฟังรายการวิดีเด่นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อที่จะนะเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการและก็ทางสถานีวิทยุออนไลน์แห่งนี้ทาง YouTube แห่งนี้ครับสำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของภาวะโลกร้อนกันอีกแล้วนะเรื่องราวของการรณรงค์นะครับป้องกันนะลดจุดความร้อนนะครับในอำเภอกัลยาณิวัฒนาซึ่งเขาได้ตั้งเป้าหมายไว้ให้ได้เลยลดให้ได้เลยนะครับครึ่งหนึ่งเลย 50% ภายในปีนี้ปี 2567 นะครับอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับนะที่เชียงใหม่นะครับถ้าจะไม่ผิดนะที่เชียงใหม่นะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเนี่ยนะครับบูรณาการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันตั้งเป้าหมายลดจุดความร้อนในปี 2567 ปีนี้นะครับให้ได้อย่างน้อย 50% ของพื้นที่ทั้งหมดจากข้อมูลสถิติช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับพบว่าอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับที่เชียงใหม่นะมีจุดความร้อนที่เกิดจากการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรและเผาป่าถึง 182 จุด ทางด้านคุณนลินพรมวลจันทร์ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาเนี่ยนะบอกว่ามีการประชุมและทำประชาคมหมู่บ้านรวมกว่า500 ครัวเรือนมีมติว่าให้ทุกครัวเรือนนะครับกำจัดเศษวัชพืชนะภายในบ้านไม่ให้มีการเผาโดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอมาให้ความรู้และแนะนำให้เอานะเศษวัชพืชเนี่ยมาทำปุ๋ยหมักไว้ใช้กับแปลงผักน่าสนใจนะครับรวมถึงการทำแนวกันไฟในพื้นที่เกษตรโดยให้เว้นระยะ 8 เมตรเพื่อป้องกันไฟลุกลามไปป่าต้นน้ำและให้ผู้ประกอบการที่รับโม่และรับซื้อผลิตข้าวโพดเนี่ยนะตั้งเครื่องโม่เนี่ยให้ไกลจากชุมชนไปเลยนะครับแล้วก็ขณะที่คุณพัชรินทร์ใสส่องครับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอกัลยาณิวัฒนาเนี่ยก็บอกว่า ที่ผ่านมาลงพื้นที่แนะนำผู้ประกอบการและชาวบ้านถึงแนวทางการกำจัดเศษตอ ซังข้าวโพดนะฮะโดยการนำไปเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงบางส่วนนำไปทำปุ๋ยหมักและใช้เป็นปุ๋ยในไร่นานะครับส่วนการกำจัดเศษวัชพืชที่เป็นระบบหมุนเวียนใช้ภายในสวนไม้ผลครับนอกจากนี้มี2สามีภรรยาอดีตข้าราชการครูนะที่ผันตัวมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเนี่ยนะรับซื้อตอซังข้าวโพดและฟางข้าวในไร่นาของชาวบ้านหลังฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับเพื่อนำมาให้วัวกินและทำปุ๋ยหมักใช้ในสวนที่ปลูกอะโวคาโดนะส้มเสาวรสนะครับหรือว่าอื่นๆนอกจากนี้ยังเป็นบุคคลต้นแบบให้กับชาวปกากยอนะในอำเภอกระยานิวัฒนาให้หันมาทำการเกษตรแบบผสมผสานแทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพียงอย่างเดียวนะครับทางด้านคุณธนพัฒน์รัตนสมัยครับปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายงานบริหารการปกครองอำเภอกัลยาณิวัฒนานะบอกว่าเฉพาะที่อำเภอกัลยาณิวัฒนามีชาวปกากยอเนี่ยที่มีพื้นที่ปลูกข้าวเนื้อที่กว่า 15,000 ไร่และพื้นที่ปลูกข้าวโพดเนื้อที่กว่า 9,700 ไร่ที่ผ่านมาในอำเภอกัลยาณิวัฒนาและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมวางแผนกับผู้นำชุมชนในพื้นที่รวม 22 หมู่บ้าน 3 ตำบลเพื่อหาแนวทางป้องกันและกำจัดปัญหาดังกล่าวตั้งเป้าหมายลดจุดความร้อนในปีนี้ครับอย่างน้อยให้ได้50%ของพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 93 จุดอ่ะก็เอาใจช่วยนะครับกับชาวอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับนะทุกภาคส่วนเลยนะครับสามารถที่จะนะตั้งเป้าหมายลดจุดความร้อนเนี่ยลงให้ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง 50% ภายในปีนี้นะครับเป็นกำลังใจให้นี่คือนะสิ่งดีๆเลยนะที่มาช่วยกันลดภาวะโลกร้อนลดอะไรต่อมีอะไรได้อีกหลายอย่างนะครับรวมไปถึงลดฝุ่น PM 2.5 นะ ซึ่งนะอยู่ใน ตัวของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเนี่ยทางภาคเหนือนะครับช่วงประมาณหน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยก็จะประสบกับนะครับปัญหาภาวะฝุ่น PM 2.5 ในช่วงระยะหลังๆมานะไม่เกิน10 ปีนะครับหลังให้หลังมาเนี้ยเนี่ยก็จะเจอปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับกันมากมายเลยทีเดียวนะบางทีก็นะครับจากที่เห็นพระธาตุดอยสุเทพเนาะบางทีไม่เห็นเลยนะครับนะกลายเป็นเห็นคล้ายๆหมอกแต่จริงๆไม่ใช่ครับมันคือสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 นะครับพวกเราต้องช่วยกันเนาะนะช่วยกันนะครับดูแลกันทุกภาคส่วนเลยครับเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งเป็นวาระแห่งชาติอีกด้วยนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับกับเรื่องราวของการตั้งเป้าหมายลดจุดความร้อนนะครับที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาให้ได้นะลดลงให้ได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง 50% เลยนะครับภายในปีนี้ครับเอาใจช่วยเลยนะแล้วก็ท ส่วนอื่นๆนะครับหน่วยงานอื่นๆถ้าทำได้แบบนี้ก็จะดีมากๆเลยนะช่วยกันลดภาวะโลกร้อนลดฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับเป็นอย่างดีด้วยนะอ่ะนี่คือเรื่องราววิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิศนาโลกครับเรื่องราวของนักวิจัยนะพัฒนามือหุ่นยนต์แบบ3มิติที่มีทั้งกระดูกและเส้นเอ็นเป็นครั้งแรกเป็นไปได้เนาะนะหุ่นยนต์แล้วมีทั้ง กระดูกด้วยนะมีทั้งเส้นเอ็นอีกต่างหากนะครับนึกภาพไม่ออกเลยนะเขาจะทำกันอย่างไรมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
ช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live วิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของนักวิจัยนะจากซูริกนะครับร่วมกับบริษัทสตาร์ทอัพจากสหรัฐอเมริกาครับสร้างความเป็นไปได้ใหม่ครับด้วยการพัฒนามือหุ่นยนต์แบบ3มิติที่มีกระดูกและเส้นเอ็นได้เป็นครั้งแรกนะครับแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการพิมพ์3มิติด้วยนะการพิมพ์3มิติบนวัตถุชิ้นเดียวจากวัสดุที่แตกต่างกันนั้นนะครับเป็นเรื่องที่ทำได้ยากหากวัสดุเหล่านั้นแข็งตัวในอัตราที่ต่างกันแต่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ครับเพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีช่วยให้ทีมนักวิจัยสามารถพิมพ์วัสดุคุณภาพสูงหลากหลายชนิดด้วยเครื่องพิมพ์ 3D ในครั้งเดียว 3D เนี่ยแหละง่ายๆนะ 3D 3D เนี่ยนะในครั้งเดียวเลยนะครับส่งผลให้หุ่นยนต์มีความทนทานมากยิ่งขึ้นชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ทำจากโพลิเมอร์ซึ่งมีความนุ่มนวลและความแข็งแกร่งที่ต่างกันโดยใช้เทคนิคการพิมพ์ด้วยเลเซอร์แบบใหม่ที่ช่วยให้เครื่องพิมพ์ 3D 3D เนี่ยนะสร้างพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นได้ในคราวเดียวซึ่งสิ่งนี้ทำให้เกิดความเป็นไปได้ใหม่ๆโดยทีมงานสามารถพิมพ์มือหุ่นยนต์ที่มีทั้งกระดูกและเส้นเอ็นได้ในงานเดียวกันเป็นครั้งแรกโดยใช้เรซินโพลิเมอร์นะทั้งแบบแข็งและยืดหยุ่นซึ่งผ่านกระบวนการผลิตในอัตราที่ต่างกันพลาสติกที่แข็งตัวช้ามีข้อดีหลายประการเลยนะในการพิมพ์3มิติไม่ว่าจะเป็นช่วยลดความเสี่ยงภายในที่อาจนำไปสู่การบิดงอและการหดตัวในวัตถุที่พิมพ์และกระบวนการบ่มที่ช้ากว่ายังส่งผลให้งานพิมพ์มีความแข็งแรงและคงทนมากขึ้นเนื่องจากแต่ละชั้นมีเวลามากขึ้นในการติดแน่นกับชั้นก่อนหน้าชิ้นส่วนหุ่นยนต์ที่ทำจากวัสดุอ่อนนะอย่างเช่นมือหุ่นยนต์ที่พัฒนาขึ้นมีข้อได้เปรียบเหนือมือหุ่นยนต์ทั่วไปที่ทำจากโลหะนะก็คุ้นๆกันเนาะนะนึกถึงหุ่นยนต์ก็นึกถึงโลหะแก้งๆอะไรเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะแต่คราวนี้ มือหุ่นยนต์พัฒนาขึ้นนะมีทั้งกระดูกเส้นเอ็นด้วยนะ เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเนื่องจากมีความนิ่มนะฮะจึงมีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บน้อยกว่าเมื่อใช้งานกับมนุษย์และมีความเหมาะสมกว่าในการจัดการกับวัสดุที่เปราะบางอีกด้วยนะครับอ่ะก็อย่างว่าเดี๋ยวนี้หุ่นยนต์พัฒนาไปจนถึงขั้นมีทั้งกระดูกมีทั้งเส้นเอ็นด้วยนะโอ้โหคล้ายกับมนุษย์คนเราเลยแม่น่ากลัวนะคุณผู้ฟังนะเป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างยิ่งเลยนะแล้วยิ่งถ้าเอาหุ่นยนต์มาทดแทนบางอาชีพได้ คิดไม่ออกเลยนะครับว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับคนเราก็ลองหาอาชีพเสริมนะครับจะเป็นไปได้ไหมสุดทำหนึ่งคนทำได้หลายอย่างจะดีมากนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่เดี๋ยวนี้เอาหุ่นยนต์มาเอา AI มาทำหน้าที่แทนนะครับอาชีพของคนเราบางอาชีพที่นะครับอาจจะมาทดแทนได้นี่คือเรื่องราวของวิทย์สถานโลกนะครับท้ายรายการตรงนี้นะสำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่มี นะที่มีข้อติชมรายการนะอย่างที่ได้บอกกันไปก็นะครับ Facebook นะ RMUTP Live นะหรือว่านะครับYouTube ใต้คลิปเสียงนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้รวมไปถึงนะครับคุณผู้ฟังที่นะถ้า อยากที่จะนะครับฟังรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับก็แนะนำเลยนะฮะที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกนะครับนะมี บางรายการก็สามารถที่จะเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการได้แล้วนะครับก็สามารถที่จะนะเข้าไปรับชมกันได้นะครับนะหรือว่าหลายคลิปเนี่ยก็จะเป็นคลิปเสียงก็สามารถฟังกันได้เลยนะครับชอบรายการไหนตอนไหนก็นะคลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็นะเข้าไปรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับและถ้ามีพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live เข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live นะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเลยนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะรวมถึงรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด